You're the most important person in your life. So be yourself. Be beautiful.
ในช่วงเวลาของเราที่มันผ่านเลยไป ต้องเป็นแบบใดแบบที่ใครเขาต้องการ
ยามที่หลับตาและชีวิตไม่เป็นดังฝัน
ไล่ตามความฝันให้มันเป็นดังใจต้องการ ความฝันนั้นเริ่มเล็กลงทำให้เราเริ่มท้อใจ
เธอจงสู้ต่อไป อย่ายอมแพ้หรือหมดไฟ สู้เพื่อฝันที่เป็นของเธอ แสงดวงดาวในยามราตรีคอยส่องนำทาง แสงตะวันลับฟ้าจะค่อยๆเลือนลาไป
ทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนไปไม่เหมือนใครเหลือเพียงไว้ Beautiful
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 เมื่อเวลาบนโลกนี้มันได้ผ่านเลยไป และแสงของท้องฟ้านั้นงดงามมากกว่าที่เคย
เธอก็เป็นเหมือนเช่นท้องฟ้าที่เปลี่ยนไป Beautiful
Beautiful
Beautiful you are
ในความสิ้นหวังที่มันไม่เกิดภายในใจ ผู้คนรอบกายเธอนั้นต่างมองว่าแปลก
แต่เธออย่าไปสน เพราะเธอนั้นเข้มแข็งไม่เหมือนใคร
ขอเพียงเงยหน้าขึ้นมา และมองมันด้วยสองตา ผู้คนมากมายไม่สามารถทำอะไรเธอได้นี่นา
เธอคือคนแรกและคนเดียวที่ได้รับความรักของฉันคือเธอ
แสงดวงดาวในยามราตรีคอยส่องนำทาง แสงตะวันลับฟ้าจะค่อยๆเลือนลาไป
ทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนไปไม่เหมือนใครเหลือเพียงไว้ Beautiful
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 เมื่อเวลาบนโลกนี้มันได้ผ่านเลยไป และแสงของท้องฟ้านั้นงดงามมากกว่าที่เคย
เธอก็เป็นเหมือนเช่นท้องฟ้าที่เปลี่ยนไป Beautiful
Beautiful
Beautiful you are
แค่เธอลองฟังเสียงหัวใจที่มันดังออกมา
ช่วงเวลาที่ใจเธอนั้นกำลังเต้นแรง
ความสุขที่เธอนั้นเฝ้าคอยตามหาเรื่อยมา
ช่วยฟังเสียงหัวใจของเธออีกสักครั้ง
เริ่มต้นออกเดินทางไกล เพื่อหาความหมายความสุขที่อยู่ภายใน Story
โปรดอย่าลืมรักที่แสนดีรักที่ให้เธอ แม้มันไม่มากมาย Beautiful life, beautiful heart, แสงสว่างในตัวเธอ จงมองมันอย่างภูมิใจ
แม้แค่ทิ้งไปกลางทางหลบหลีกยิ่งสูงเท่าไรจงสยายปีกหวังให้เธอเป็นประกาย like diamond ใช้ความเร็วตัวเธอข้างในจะอยู่ตลอดไป
This time you can face the rain. Next time you can beat the pain. No more tears will come again. Smiling, laughing to the end, yeah.
Put your bags down ทิ้งโลกที่แบกเอาไว้ในอ้อมกอดของฉันให้มันหยุดเหมือน time in a bottle มองเงาสะท้อนใจของเธอ
แสงดวงดาวในยามราตรีคอยส่องนำทาง แสงตะวันลับฟ้าจะค่อยๆเลือนลาไป
ทุกสิ่งล้วนเปลี่ยนไปไม่เหมือนใครเหลือเพียงไว้ Beautiful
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 เมื่อเวลาบนโลกนี้มันได้ผ่านเลยไป และแสงของท้องฟ้านั้นงดงามมากกว่าที่เคย
เธอก็เป็นเหมือนเช่นท้องฟ้าที่เปลี่ยนไป Beautiful
Beautiful
Beautiful you are
เธอจงอย่ากลัวเดินบนเส้นทางที่ต้องเริ่มต้นใหม่ เป็นกำลังใจว่าฉันและเธอจะต้องผ่านพ้นไป
ขอให้มั่นใจสู้ต่อไปเพราะเธอนั้น Beautiful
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 เธอเป็นคนเดียวบนโลกที่แสนงดงามและกว้างใหญ่ เป็นเพียงคนเดียวที่แสนวิเศษเพราะเธอไม่เหมือนใคร
คือคนสำคัญของหัวใจ เพราะเธอนั้น Beautiful
Beautiful.
Beautiful you are.